สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้มีฟุตบอลรายการสำคัญลงเตะมากมายเลยนะ ถึงแม้จะเป็นช่วงกลางสัปดาห์นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอล ก็ต้องขอขอบคุณทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็มีทั้งเรื่องของเกมกีฬา มีคาสิโนสล็อต แล้วก็หวยนะครับ เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรกตอนนี้ เรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจสมัคร add ไลน์มาได้ที่ แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ วันนี้ไปดูที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับ เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างสเปอร์เจอกับเชลซีในศึกคาราบาวครับนะครับผม สเปอร์นะครับในรอบที่แล้วเนี่ยได้ชนะบายมานะ เพราะว่าทีมอย่างเลตันเนี่ยเขาติดโควิดอยู่หลายคนนะ ก็เลยทำให้โดนปรับแพ้ไปนะครับ ส่วนเกมล่าสุดในลีกนี่พวกเขาเจอกับนิวคาสเซิลมาก็นำมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมสุดท้ายก็ไปโดนจุดโทษของคาร์ลวิสันนะครับ ยิงเข้าไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็ทำให้จบที่นิวคาสเซิลไม่แพ้ในวันนั้นนะครับส่วนเชลซีรอบที่แล้วนี่ผ่านบาร์สลีย์มา หกศูนย์ นะครับ ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยไปเยือนน้องใหม่เวสต์บรอมถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะ เพราะว่าโดนนำก่อนถึง สามศูนย์ นะ แต่อย่างน้อยคือสุดท้ายกลับมาแบ่งแต้มได้จากการตีเสมอ สามสาม นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเชลซีมีปัญหาหนักมากเรื่องของเกมรับนะครับ ส่วนความพร้อมวันนี้นะครับ สเปอร์ยังขาดแกเรตเบลกับซอนฮงมินนะที่ยังเจ็บอยู่ ส่วนเชลซียังไม่มีซีเอ็กกับพูลิซิชก็ยังเจ็บอยู่เช่นกันนะครับ วันนี้เชื่อว่าทั้งสองทีมน่าจะมีการ rotation กันเยอะอยู่นะ เพราะว่ามีโปรแกรมสำคัญกันทั้งนั้นเลยนะครับ ที่หนักเลยเนี่ยคือสเปอร์นะ เพราะว่าอาทิตย์เนี้ยต้องเตะ คือวันเนี้ยวันที่สามสิบถูกไหม เดี๋ยววันพฤหัสบดีต้องเตะยูโรปาลีกอีกนะครับ ในการเจอกับอ่ามาคาบีไฮฟา แล้วก็วันอาทิตย์อ่ะขออภัยวันเสาร์นะครับ พวกเขาจะต้องเจอกับทางแมนยูอีก คือต้องไปเยือนด้วยเนี่ยถือว่าเป็นงานที่หนักมากๆนะครับ คือเอาง่ายคือตอนช่วงเนี้ยภายในช่วงเวลา สี่ถึงห้า วันเนี่ย สเปอร์ต้องเตะ ต้องเตะถึงสามเกมถือว่าเป็นงานที่หนักมากๆเลยนะครับผมผมว่าเป็นงานที่หนักนะ ต่อให้มีการ rotation ก็ตาม นักเตะมีปัญหาเรื่องของความฟิตอย่างแน่นอนนะครับ ก็ดูแล้วคิดว่าวันนี้ทุกอย่างน่าจะเข้าทางเชลซี ผมคิดว่าสเปอร์จะไม่ต้องทิ้งเกมนี้แหละ ให้ดาวรุ่งลงเล่นนะครับ เพราะว่าน่าจะเน้นไปที่ยูโรปาลีกแล้วก็เกมลีกมากกว่า ยูโรปาคือเตะในคืนพฤหัสนะครับ แล้วก็ เกมเจอแมนยูเนี่ยเตะวันอาทิตย์ก็ถือว่ามีเวลาได้พักอยู่แต่ว่าช่วงยูโรป้ากับลีกคัพเนี่ยเตะแบบวักพักวันต่อวันเลยผมคิดว่ามันหนักมากๆนะครับผมก็คิดว่าวันนี้ราคาเปิดมาจะดูแพงนะครับให้เชลซีเป็นต่ออยู่หนึ่งลูก แต่อย่างที่บอกไปแหละครับว่าสเปอร์มีโปรแกรมหนักมากสามเกมในช่วงหนึ่งสัปดาห์เอ้ยในช่วงห้าวัน และสองเกมแรกเนี่ยต้องพักเตะวันนี้พักหนึ่งวันแล้วเตะเลยผมคิดว่าหนักแน่นอนดังนั้นผมคิดว่าวันนี้เชลซี ตัวสำรองก็ดีผมคิดว่าถ้าเกิด rotation ก็ยังมีภาษีดีกว่าสเปอร์นะดังนั้นผมคิดว่าวันนี้ น่าจะน่าเชียร์ที่เชลซีนะครับ สรุปแล้ววันนี้คู่เดียวเลยครับที่จัดไปเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะจะเป็นเกมระหว่างเชลซีกับสเปอร์ก็คือให้เชียร์ที่เชลซีเพราะว่า อย่างที่บอกไปคือสเปอร์มีปัญหาเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับแล้วก็ อ่าต้องจะไม่ต้องทิ้งนี่แหละจะไม่ต้องทิ้งถ้วยนี้เลยนะอย่างที่มูรินโญ่เขาบอกไปนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกครั้งนะครับทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากกันต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีทั้งเรื่องของเกมกีฬามีคาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับ เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรกเรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้ที่ แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ สวัสดีครับ